แล้วก็ปลาแห้งด้วย กระเทียม กระเทียมเกลือ พริก
กะปิ
ปลา ปลากระดีแห้ง กะปิ โขลกรวมกัน แกงเห็ดมีเห็ดหูหนู เห็ด เห็ดขอนก็ว่าเห็ดนางฟ้า อันนี้กับผัก ผักอย่างปลาล่ำนี่ผักเสี้ยว ผักละ ผักละหรือชะอม แล้วก็มีนี่ด้วย ตำลึงหรือผักแคบนั่นเอง ภาษาเหนือผักแคบก็คือตำลึง ตำลึงค่ะ ไม่มีผักเสี้ยว ผักเสี้ยวชงโคไม่มี เมื่อกี้พูดผิด แล้วก็ชะอม อันนี้ก็เป็นเห็ด เห็ดขอนขาวแล้วกับเห็ด
หูหนู
เห็ดหูหนูหรือเห็ดหูละ ภาษาเหนือเห็ดหูละเนาะมายายเนาะ นี่เห็ดขอนขาว อ่อนๆ ซื้อตลาดนัดมา ยายจะแกง ใส่ปลาห้าก็
ลาบใส่น้อย
น้ำปลาร้าก็ซื้อมาละเป็นขวด ครับ ใส่ปลาร้าแห้งด้วย ปลาร้าแห้งก็คือ ปลาสลากแห้ง หรือปลากระดีตากแห้งแล้วโขลกไปกับน้ำพริกเมื่อกี้ นี่เลย ตะไคร้ทุบเป็นต้นๆอย่างนี้เลยจ้ะ นี่ นี่เลย ว้าว ตั้งหม้อเลย วันนี้แกงใส่หม้อขางเลยย้ายว่า หม้อขางก็คือกระทะเลยค่ะ ภาษาเหนือ
แกงกระทะเอ๊ะ
ภาษาเหนือเรียกหม้อขาง ยายบอกแกงกระทะ หรือแกงหม้อขาง น้ำแกงเริ่มเดือดแล้ว น้ำพริกก็มีเกลือ กะปิ พริกขี้หนู หอมขาว หอมแดง แล้วก็ อย่างก็ปลาสลากแห้ง
อืม
ปลาแห้ง ปลากระดีตากแห้งค่ะ ตำเข้าไปในน้ำแกงให้น้ำแกงข้นและหอม เขาเรียกว่าปลาล้าแห้งหรือปลาห้าแห้ง เดือดแล้ว เดือดพลักพลักหอม หอมกลิ่นปลาย่าง ปลาแห้ง เอาถึงเวลาอุ้ยแบ ใส่เห็ดลงไปแล้ว เห็ดขอนขาวกับเห็ดหูละ เห็ดหูละหรือเห็ดหูหนู อุ้ยแบ อุ้ยแบ โอเค นั้นทำผมสวยซะด้วย
ได้ได้บ่ได้ล้ำก็
เดี๋ยวไปพูดแล้ว
เฮ็ดสุกสักกำลังก็ได้แล้ว
เดือดปุดปุดหอมหอม ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าลงไป เดี๋ยวผัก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 อะไร
กะเฮ็ดสุกก่อนเฮ็ดบ่สุกแล้วกะนี่
ลุกแล้วเหมือนแล้วไปใส่ผัก ลงไป ตื่นเต้นตรึน กลิ่นชะอมหึงเลยว่ะ ตำลึงยายไปเก็บข้างล่างที่แฟลต ชะอมก็ไปเก็บที่ตลาดมานะคะ มัดเท่าไหร่ยาย
สิบบาท
มัดละสิบบาทไปเก็บที่ตลาดมา แต่ตำลึงได้เก็บข้างล่าง สวนหย่อมข้างล่าง ขึ้นเองตามธรรมชาติ ว้าว แกงเห็ดของเรา แกงเห็ดขอนขาว เห็ดหูละ ใส่ผักละ ผักละแล้วก็ผักแคบนะยายเนาะ
อืม
ตำลึงภาษาเหนือเรียกผักแคบนะคะ ผักไม่กว้าง
ตำลึง ตำลึงสะอม
ชะอมก็เรียกผักละ
อืม
เอ้ยไม่ใช่ ชะอมก็เรียกผักละ
ตำลึง
แล้วก็
ผักแขก
เห็ดหูหนูก็เรียกเห็ดหูละ เห็ดขอนขาวก็คือเห็ดขอนขาวเหมือนกัน เห็ดขอนอาชิม ลำกออีเตอร์ เป่าก่อนเป่า ลำกอยาย เป็นไง
อืมอ่ะชิมมารสก่อนจังว่าอย่าอยากกิน
อืมอืมอ้าว ก็ถามว่าลำกอ
ลำดู
ยังมา
ชิมดูชิมดูเดี๋ยว
อืม อร่อยมากพี่น้องลำแต่แต่ลำแต่ลำว่า ปิดแก๊สแล้วเด้อเพราะว่าเดือดมากแล้วเดี๋ยวผักเละเกินไปไม่อร่อย มันตวงเลยเออ เจ้า ควันออกซุยซุยซุย หมายถึง ควันขึ้นกลุ่นเลยนะภาษาเหนือควันขึ้นซุยซุยซุย
แกงร้อนร้อน
ซุย ซุยหมายถึงควันขึ้นฉุยฉุย หรือยังไงก็ไม่รู้ ภาษาเหนือภาษากลางมั่วกันไปหมด ภาษาเหนือก็เริ่มลืม ภาษากลางก็ไม่ไปไม่ได้
อืม
มั่วขนาด ไหนดูดิยาย ฮ้อนก็
ร้อนมาก
ไปแล้วอาหารวันนี้แกงเห็ด ปลาทูทอด หมูทอดเนื้อทอด อันนี้อะไรนี่ข้าวเม่า น้องซื้อข้าวเหนียวมาด้วยให้ยายกินกับแกงเห็ด อ้าว มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลง อันนี้ข้าวแลงนะข้าวแลงหรือข้าวอาหารเย็น ควันขึ้นเลยขโมงโฉงเฉง มามาเด้อแกงเห็ด กินกับข้าวเหนียว มีข้าวเม่า มีปลาทูทอด มีหมูทอด จิ้นทอดพร้อม สเต็กพวง หมูทอดเท่าสเต็กพวง ข้าวเม่าก็มี
โอ้มาจิ้ม
มีผลไม้ แก้วมังกรฝรั่ง แกงเห็ด ใส่ผักละผักแค อาหารเหนือบ้านเฮา มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงตุยกัน นี่ข้าวแลงเนาะยายเนาะ
อืม
ข้าวแลง
ก็แรงละ
ข้าวแลงก็คืออาหารเย็น
นับห้าโมงละ
นี่เลยฝีมือแกงเห็ดของแม่อุ้ยแพรนะคะ ก็ไปตลาดก็ไปซื้อปลาทูทอดมานะคะ หมูทอด เนื้อทอดนะคะ น้องสาวไปกับยาย ข้ามไปฝั่ง อะไรนะคะ เรียกทางตลาดนัดทางรถไฟนะ ซื้อข้าวเหนียวมา แล้วก็ซื้อข้าวเม่ามานะคะ จะข้าวเหนียวด้วยมากินกับแกงเห็ด
สีขาวนั่นเขาอัน อันของโซ่กิโลหนึ่งยังบ่อยู่อยู่
นั่นนะ
ผมมาขายนี่มันกันน้ำห้านั่นกันนี่จะได้ใส่หยัง
ขาวแล้ว ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเตอนาย เป็นของพื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย ล้วนสปะมากมี ฟังฮือดีเนอ ฟังขยากจนเพลอ มาบลืนน้ำลาย
ที่บ่ได้กด อืม
เออแนวหันบ่ตะกี้บ่ได้กดตอนยายใต้นะคะกินไปทายมือ กินไป ยีบปวด
อืม
ที่ได้ถ่ายหน้าถ่ายไปเถอะ
อร่อยอร่อย